สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมีระบบนะครับมานำเสนอนั่นก็คือระบบจดหมายข่าวของโรงเรียนนะครับ ก็ผมได้สร้างลิงก์สำหรับทำสำเนาไฟล์เอาไว้ให้แล้ว แล้วก็ทุกท่านสามารถทำสำเนาไฟล์แล้วก็ไปปรับแก้ในระบบได้เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับไปทำสำเนาไฟล์นะครับทำสำเนาไฟล์ตัว Google Sheet ระบบนะครับ ซึ่งตัวไฟล์นี้จะมี Apps Script มาให้ด้วยนะครับ เพื่อคลิกที่ลิงก์แล้วก็ทำสำเนาไฟล์ได้เลย เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ที่คำอธิบายให้นะครับ ก็คลิกทำสำเนาได้เลยอ้อลืมอธิบายนะครับว่าระบบจดหมายข่าวทำอะไรได้บ้างนะครับ ในระบบจดหมายข่าวนี้นะครับ ก็จะนำเสนอในส่วนของรายละเอียดจดหมายข่าวนะครับ แล้วก็สามารถดูแยกเป็นปีพศได้นะครับ สามารถค้นหาจดหมายข่าวได้จากหัวข้อหรือว่าชื่อข่าวนะครับ ค้นหาตามวันเดือนปีนะเริ่มต้นได้นะครับ แล้วก็มีปุ่มสำหรับคลิกเพื่อดูจดหมายข่าวนะครับ แสดงเป็นภาพขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นรายละเอียดจดหมายข่าวแต่ละฉบับที่แสดงผลตามปีพศนะครับ นี่สำหรับหน้าดูนะครับ บุคคลทั่วไป ในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับ ก็จะเพิ่มจดหมายข่าวได้จากเมนูเข้าสู่ระบบเจ้าหน้าที่ตรงนี้นะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบก็จะทำการกรอกรหัสผ่านเข้าไปก่อนนะครับพอกรอกรหัสผ่านถูกต้องนะครับ ปุ่มตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเพิ่มจดหมายข่าวนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มที่สามารถให้จัดการจดหมายข่าวได้ แก้ไขจดหมายข่าว แล้วก็ลบจดหมายข่าวก็ได้นะครับ ตรงเพิ่มจดหมายข่าวตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดก็คือฉบับที่เท่าไหร่นะครับ เดือนอะไร แล้วก็ปีพศ หัวข้อจดหมายข่าว แล้วก็อัปโหลดภาพเข้ามานะครับ เป็นภาพที่เป็น JPEG หรือ พี เอ็น จี ก็ได้นะครับ แล้วก็กดบันทึก พอบันทึกเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวภาพของจดหมายข่าวก็จะถูกนำไปจัดเก็บไว้ใน Google Drive นะครับ แล้วก็ส่วนรายละเอียดต่างๆ ก็จะถูกนำไปจัดเก็บอยู่ในตัว Google Sheet ตรงนี้นะครับ โอเค กลับมาที่ Google Sheet ที่เราทำสำเนาไปนะครับ พอเราทำสำเนาไปเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีชื่อตรงนี้นะครับ เป็นสำเนาของระบบจดหมายข่าวนะครับ คุณครูสามารถลบข้อมูลทั้งหมดตรงนี้นะครับ ที่เป็นจดหมายข่าวเดิมของผมทิ้งไปได้เลยนะครับ ลบเฉพาะแถวที่หนึ่งเป็นต้นมานะครับ อย่าไปลบตัวชื่อคอลัมน์นะครับ แล้วก็ลบทิ้งไปได้เลยนะครับ ชื่อคอลัมน์ก็ปล่อยไว้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราได้ Google Sheet มาแล้วนะครับ ตรง Google Sheet นี้นะครับ พยายามอย่าไปแก้ไขชื่อคอลัมน์ตรงนี้นะครับ ถ้าแก้ไขชื่อคอลัมน์อาจจะทำให้ระบบไม่สามารถทำงานได้ แล้วก็ชื่อไฟล์ตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปแก้ไขนะครับ ชื่อชีตตรงนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือให้คุณครูไปที่ Google Drive นะครับ ไปที่ Google Drive ของเรานะครับ Google Drive นี้ขอให้ใช้เป็นอีเมลเดียวกันนะครับ ที่ที่ใช้ทำสำเนานะครับ ก็จะได้ง่ายต่อการจัดการนะครับ แล้วก็ตรง Google Drive ตัวนี้นะครับ ก็ให้สร้างโฟลเดอร์นะครับ จะเอาไปสร้างไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ใน Google Drive ของเรา ไปที่สร้างโฟลเดอร์นะครับ เพิ่มโฟลเดอร์ใหม่ เพิ่มพอเพิ่มโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ สมมติว่าอันนี้คือโฟลเดอร์ใหม่ของผมนะครับ ก็ให้ไปทำการแชร์นะครับ เปิดแชร์โฟลเดอร์นี้นะครับ โดยการคลิกแล้วก็เลือกที่คำว่าแชร์ เดี๋ยวผมย้อนกลับไป สมมุติว่าตัวนี้คือโฟลเดอร์ใหม่ของผมนะครับ ก็คลิกขวา แล้วก็เลือกแชร์ แล้วก็ตั้งค่าให้การเข้าถึงทั่วไปเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับ แล้วก็กำหนดบทบาทให้เป็นผู้มีสิทธิ์อ่านนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นได้เลย ตัวไฟล์ Google Sheet นี้ก็ต้องแชร์เหมือนกันนะครับ แชร์ แชร์แล้วก็กำหนดสิทธิ์เป็นทุกคนที่มีลิงก์ก็เป็นผู้มีสิทธิ์อ่านเหมือนกันนะครับ กดเสร็จสิ้น โอเค เราได้ไฟล์ Google Sheet สำหรับเก็บรายละเอียดเพื่อให้มันไปแสดงผลในหน้าระบบตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ตัว Google Drive นะครับ ที่เอาไว้สำหรับเก็บภาพของจดหมายข่าวนะครับ ทีนี้เราก็กลับมาที่ตัว Google Sheet ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ไปที่เมนูส่วนขยายนะครับ เลือกที่ App Script ใน Apps Script ตัวนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สอง ไฟล์ ก็คือไฟล์ code dot G S นะครับ แล้วก็ไฟล์ index dot H T M L นะครับ ไฟล์ index dot H T M L ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ในการแสดงผลหน้าเว็บตัวนี้นะครับ โอเค เริ่มต้นนะครับ ไปที่ไฟล์ code dot G S ของเราตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะมาทำการเปลี่ยน ไอ ดี ของ Google Sheet กับ ไอ ดี ของโฟลเดอร์ที่เก็บภาพนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันยังเป็น ไอ ดี เดิมของผมอยู่นะครับ ก็ให้คุณครูกลับไปที่ตัว Google Sheet ของเราก่อนนะครับ แล้วก็ให้ไปคัดลอก ไอ ดี ครับ โดย ไอ ดี จะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ถัดจาก d slash นะครับ ถัดจาก slash ตัวนี้นะครับ ตั้งแต่เลขหนึ่งเป็นต้นไปนะครับ คัดลอก ไปจนถึง ng ตัวนี้นะครับ ก่อนเครื่องหมาย slash อีกตัวหนึ่งหน้าคำว่า edit นะครับ คัดลอกนะครับ คัดลอกไป แล้วก็เอามาวางแทนตรงนี้นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ของ ไอ ดี นะครับ เราก็ไปที่โฟลเดอร์ของเรา ไอ ดี ของโฟลเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากโฟลเดอร์ slash นะครับ ตั้งแต่เลขหนึ่งเป็นต้นมาเหมือนกัน คัดลอกนะครับ แล้วก็วางแทนตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้เพื่อให้เป็นการเชื่อมต่อข้อมูลหากันได้นะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนดูอีกก่อน ในไฟล์นี้นะครับโอเค ไฟล์นี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเค เราเราทำการเชื่อมโยงได้แล้วนะครับ ต่อไปไปที่ไฟล์ index dot H T M L นะครับ ในไฟล์ index dot H T M L ตัวนี้ก็คุณครูสามารถแก้ไขนะครับ ตรงนี้คืออลักษณะสีนะครับ สีของตัวระบบตัวนี้ที่ของผมมันเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าท่านต้องการเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ใช้โค้ดสีอื่นมาแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ ตรงตรงนี้นะครับ ถัดไป ต้องเลื่อนดูหน่อยนะครับ ตรงนี้โลโก้นะครับ โลโก้ของโรงเรียนนะครับ ก็คือโลโก้ตรงนี้ของผมนะครับ โลโก้ของโรงเรียนตรงนี้ของผมก็จะคัดลอกมาจาก Google นะครับ แนะนำให้ใช้ลิงก์ที่เป็นสาธารณะนะครับ ยกตัวอย่างสมมุติว่าผมไปค้นหา เอาสักเลือกสักโลโก้หนึ่งก็ได้นะครับ ต้องพยายามใช้เป็นโลโก้สาธารณะนะครับ สมมติว่าเราจะใช้โลโก้นี้นะครับ ก็ คลิกขวาแล้วก็คัดลอกลิงก์รูปนะครับ คัดลอกลิงก์รูป แล้วก็ไปที่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางลิงก์แทนลงไปได้เลย นะครับไม่ไม่มั่นใจว่า ได้ไหมนะครับ ต้อง รอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ใช้ลิงก์ใหม่นะครับ เพราะว่าลิงก์ตรงนี้ผมก็คัดลอกมาจาก หน้า Google เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อโรงเรียนของเราสังกัดอะไรนะครับ เดี๋ยวขอ ต้องขอ เลื่อนดูไป ทีละบรรทัดก่อนนะครับ อ่ะส่วนตรงนี้นะครับคุณครูจำ จำตรงนี้ไว้นะครับ ตรงบรรทัดที่ สามร้อยสิบ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คุณครูจะต้อง อไปทำการ ทำให้ใช้งานได้ของระบบเราก่อนนะครับ แล้วก็คัดลอกตัว ยู อาร์ แอล ของระบบเราเนี่ยมาแทนตรงนี้ของผมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับขึ้นมาตรงบรรทัดนี้นะครับ สามร้อยสิบ นะครับ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้คือรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านก็คือรหัสผ่านเมื่อ เมื่อเจ้าหน้าที่นะครับจะเข้าไปทำการ เพิ่มหรือว่าแก้ไขตัว จดหมายข่าวนะครับ ที่ต้องกรอกตรงนี้นะครับ เบื้องต้น ระบบของผมผมเซตรหัสผ่านก็คือรหัสนี้นะครับ จะต้องกรอกรหัสนี้เข้าไป เพราะฉะนั้นคุณครูสามารถกำหนดรหัสผ่านตรงนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใช้งานนะครับ จะได้คนอื่นจะได้เข้าใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็ไปกำหนดรหัสผ่านไปเลย อย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แบบนี้นะครับ ตรงบรรทัดนี้นะครับ สามร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็เราค่อยเอารหัสผ่านไปไปแจ้งหรือว่า ส่งให้กับ ใครก็ได้นะครับ ที่มีหน้าที่ในการ จัดการจดหมายข่าวนะครับ อาจจะมีหลายคนที่ เราสามารถให้ เพิ่มจดหมายข่าวได้นะครับ โอเค หมดแล้วนะครับ ไฟล์ของเรา ทีนี้ เราจะมาทำการ deploy หรือว่าทำให้ระบบของเราใช้งานได้ก่อนนะครับ กดบันทึกก่อนก็ได้นะครับ กดบันทึก แล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับ การทำให้ใช้งานได้ เลือกที่คำว่าจัดการการทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็กดตรงสร้างการทำให้ใช้งานได้ เลือกตรงนี้นะครับ เป็นตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับ เป็นเว็บแอป เป็นเว็บแอปนะครับ เวอร์ชันใหม่นะครับ รายละเอียดตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าจะใส่ก็ใส่เป็นระบบจัดการจดหมายข่าวนะครับ หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ส่วนเว็บแอปดำเนินการในฐานะอะไรก็ให้เป็นอีเมลของเรานะครับ ส่วนผู้มีสิทธิ์การเข้าถึงตรงนี้ก็แก้ไขให้เป็นทุกคนนะครับ แล้วก็กดการทำให้ใช้งานได้แล้วก็ติ๊กให้สิทธิ์การเข้าถึงนะครับ เมื่อเราตั้งค่าการให้ใช้งานได้ของระบบครั้งแรกนะครับ เขาจะให้ยืนยันสิทธิ์ครับ ก็กดอนุญาตไปเลยโอเค ทีนี้เราก็จะได้ลิงก์ของตัวเว็บแอปของเรามานะครับ ก็คือลิงก์นี้นะครับเราอย่าเพิ่งกดเสร็จสิ้นออกนะครับไม่เป็นถ้ากดเสร็จสิ้นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยกดเข้ามาใหม่ เราคัดลอกตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ คัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้น ถ้าใครเผลอกดเสร็จสิ้นออกเมื่อสักครู่นี้ก็มาที่ตรงนี้ใหม่ก็ได้ครับ แล้วก็กดที่จัดการการทำให้ใช้งานได้นะครับ เราก็จะเจอลิงก์ที่เป็นเป็นลิงก์เว็บแอป ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ มาคัดลอกตรงนี้ใหม่ก็ได้นะครับ พอคัดลอกตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ กลับไปที่บรรทัดที่สามร้อยสิบนะครับ ที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ บรรทัดนี้นะครับ ให้ทำการลบตัว ยู อาร์ แอล เดิมของผมออกไปนะครับ อย่าลบตัวฟันหนูนะครับ ให้ลบตั้งแต่ เอช ที ที พี มาจนถึง เอ็กซ์ อี ซี ตรงนี้นะครับ ลบทิ้ง แล้วก็วางที่เราคัดลอกมาเมื่อสักครู่นี้ลงไปนะครับ แทน แล้วก็ไป จัดการการทำให้ใช้งานได้นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะทำเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ติ๊กตรงรูปดินสอนะครับ แล้วก็เลือกเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันใหม่ แล้วก็กดการทำให้ใช้งานได้ แล้วก็คัดลอกตัวคัดลอกตัวนี้นะครับเว็บแอปนะครับ ยู อาร์ แอล ยู อาร์ แอล ของเว็บแอป คัดลอกไปกดเสร็จสิ้น แล้วก็เปิดแท็บใหม่นะครับ วางลิงก์ที่เราคัดลอกลงไปอ่ะเห็นไหมครับ เราก็จะได้ระบบจดหมายข่าวของเราขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ แค่นี้ เห็นไหมครับ โลโก้ที่ผมคัดลอกมาจาก Google เมื่อสักครู่นี้นะครับ มีพื้นหลังสีขาวอยู่นะครับ ทีนี้วิธีการเพิ่มนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปที่เราตั้งเมื่อกี้นี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ถ้าสมมติว่าเราใส่รหัสผ่านไม่ถูกนะครับ กดเข้าสู่ระบบ ระบบก็จะแจ้งว่ารหัสผ่านไม่ถูกต้องนะครับ เราก็ใส่ใหม่ เข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว กดตกลง เราก็จะสามารถเพิ่มจดหมายข่าวได้ โอเค ฉบับที่หนึ่ง เลือกเดือนนะครับ แล้วก็หัวข้อข่าว โอเค แล้วก็อัปโหลดภาพนะครับ สมมติผมอัปโหลดภาพ เอาภาพนี้นะ ภาพนี้เข้าไป แล้วก็กดบันทึก รอสักครู่นะครับ โอเค บันทึกจดหมายข่าวเรียบร้อยแล้ว กดตกลงนะครับ จดหมายข่าวของเราก็จะโชว์ขึ้นมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับ สามารถกดดูได้นะครับ หรือกดดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ สามารถแก้ไขเพิ่มไฟล์ใหม่เข้าไปได้ แก้ไขชื่อนะครับ แล้วก็ลบทิ้งก็ได้นะครับ กลับมาดูที่ Google Sheet ของเรานะครับ นี่ใน Google Sheet ของเราก็จะมีชื่อจดหมายข่าวนะครับ ชื่อหัวข้อวันที่อัปโหลด แล้วก็ลิงก์ ยู อาร์ แอล ของภาพนะครับ ไปดูที่โฟลเดอร์ของเรา โฟลเดอร์ของเราก็จะมี อ่า นี่จดหมายข่าวที่เราเพิ่มเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ นี่ครับ ที่เพิ่มเข้ามาเมื่อสักครู่นี้อยู่ในนี้แล้วนะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับในการจัดทำระบบจดหมายข่าวนะครับ ของโรงเรียนของเราหรือว่าคุณครูอาจจะนำไปปรับประยุกต์ใช้เป็นระบบจัดเก็บภาพจัดเก็บข้อมูลอะไรส่วนตัวก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง KJP Studio ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ